สวัสดีเพื่อนๆชาว Python ทุกท่านนะครับ ในคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนการดึงข้อมูล รายงานสถานการณ์โควิด -19 จากเว็บ API ในรูปแบบของ JSON แล้วก็อัปเดต เพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์ไปทาง Line Notification นะครับ แต่ในบางเว็บไซต์นั้นเราจะพบว่าไม่มีเว็บ API ให้เราไปดึงข้อมูลนะครับ ในวันนี้ผมจึงจะมาสอนการใช้งาน BeautifulSoup นะครับ ซึ่งเป็นโมดูลหนึ่งของโปรแกรม Python เพื่อดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ไม่มีการ ให้เว็บ API กันนะครับ หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ ทองคำมีราคาสูง ผมจึงขอยกตัวอย่างการดึงข้อมูล จากเว็บไซต์มารายงานราคาทองคำในแต่ละวันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะแจ้งเตือนไปทาง Line Notification ของเรานะครับ อันดับแรก ผมก็จะมา search ที่ Google นะครับ ก็จะ search ว่าราคา ทองคำนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะขึ้นเว็บมาก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ เว็บไซต์ goldtrader.or.th นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ก็จะแสดง ราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ก็จะ มีรายละเอียดว่าประจำวันที่เท่าไหร่นะครับ ทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกเท่าไหร่นะครับ ราคารับซื้อเท่าไหร่นะครับ ทองรูปพรรณนะครับ 96.5% ขายออกเท่าไหร่นะครับ ฐานภาษีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เรา จะมาดึงแล้วก็ นำไปใช้งานในโปรแกรม Python แล้วก็แสดงผลมาทาง Line Notification นะครับ ทีนี้เราจะดึงข้อมูลเหล่านี้มาได้ยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Show Page Source นะครับ ก็จะพบว่ามันจะมีข้อมูล หลายๆส่วนนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แต่ที่เราสนใจเราก็จะสนใจว่า วันนี้ราคาทองคำเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ scroll ลงมาเรื่อยๆนะครับ scroll ลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็จะพบว่า Gold Price by GTA นะครับ ก็จะมีราคาทอง ประกาศตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ก็จะมีวันที่นะครับ ประจำวันที่แล้วก็ตามด้วย นี่คือค่าที่เราต้องการนะครับ ทองคำแท่งนะครับ ขายออก ก็จะมีราคาที่บอกนะครับว่าเท่าไหร่ รับซื้อ เท่าไหร่นะครับ ทองรูปพรรณกันบ้าง ขายออก 26,450 บาทนะครับ ฐานภาษี เท่าไหร่ และนี่คือข้อมูลที่ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้โปรแกรม Python ของเราเนี่ยมาดึงข้อมูลเหล่านี้ เอาไปใช้ในการแสดงผล แล้วก็แจ้งไปทาง Line Notification ของเรานะครับ อันดับแรกก็ให้เราเปิดไปที่โปรแกรม ต่อมานะครับ เราเปิดไปที่โปรแกรม Python ของเรานะครับ ในส่วนของโปรแกรม Python นั้นนะครับ โมดูลที่สำคัญก็คือ 1 request นะครับ ก็ให้ทำการ import request นะครับ เพื่อติดตั้งสำหรับการใช้งาน line notify นะครับ ต่อมานะครับ from bs4 นะครับ ให้ import BeautifulSoup นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งเนี่ยผมก็ได้พิมพ์ไปแล้วนะครับ ว่าเราจะติดตั้งยังไงนะครับ ต่อมาก็เป็นเว็บ URL นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่หน้าเว็บได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับ แล้วก็มาเพจที่ตรงเว็บ URL นะครับนี่ก็จะเป็นการประกาศ r เท่ากับ request.get นะครับ เราจะ get ไปที่ URL นะครับ แล้วก็ประกาศ r.encoding นะครับ ให้เป็น UTF-8 นะครับ เพื่อป้องกันการถอดรหัสผิดพลาดนะครับ ต่อมา soup เท่ากับ BeautifulSoup นะครับ r.text แล้วก็ semicolon นะครับ lxml นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ ว่าเราติดตั้งโมดูลนี้ยังไงนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Line Token นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแจ้งเตือนราคาทองคำเนี่ยไปทาง Line Notification นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี Line Token นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นฟังก์ชันสำหรับการใช้งาน Line Notify นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถดูแล้วก็ Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของว่าเราจะไปดึงราคาทองคำจาก Website ไม่ได้ไงนะครับ อันนี้ผมก็จะเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ define นะครับว่า gold price check นะครับ นี่ผมจะตั้งตัวแปรว่าเป็น check แล้วกันนะครับ price check แล้วกันนะครับ price check เท่ากับนะครับพิมพ์ว่า soup dot find ทีนี้เราจะไฟล์ไปที่หน้าเว็บ ถามว่าแล้วเราจะไฟล์อะไรนะครับ ก็เมื่อเปิดมาที่หน้าเว็บนะครับ เราจะเห็นข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ เช่นการอัปเดตประจำวันที่นะครับ หลังประจำวันที่มันก็จะมี ID อยู่นะครับว่าเป็น ID นี้นะครับ ID นี้ข้อมูลก็คือ 09/05/2563 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ Copy นะครับ อันนี้ไป เพื่อเราจะทำการดึง ID ของมันออกมาแสดงนะครับแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ID เท่ากับ แล้วผมก็จะ print price check นะครับ IC แล้วเราก็จะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ว่า price check ก็ให้เพื่อนๆทำการรันนะครับ save นะครับแล้วก็รัน เราจะเห็นข้อมูลแล้วครับทีนี้ เราจะเห็นข้อมูลว่า span id เท่ากับ id นี้นะครับฟอนต์ขนาดเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูล นับจากตรงนี้นะครับ span id จนมาถึง span นี้นะครับ นั่นคือข้อมูลที่เราได้ มาแล้วนะครับ แต่ว่าเราพิมพ์โค้ด แค่ไม่กี่บรรทัดเองนะครับเราก็จะ สามารถที่จะ ดึงราคาทองคำมาแสดงได้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่เรารันไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมี ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการเฉพาะ วันที่ตรงนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อมาเราก็จะ พิมพ์ตรงนี้ใหม่นะครับ ผมก็จะแก้ ไพรตรงนี้นะครับว่าเราต้องการเฉพาะ text นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เพิ่ม .text เข้าไปนะครับแล้วก็ลองรันโปรแกรมดูนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เฉพาะ text ที่อยู่ด้านในนะครับก็คือได้เฉพาะส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย เราก็มี ราคา เวลาที่ใช้ในการประกาศในการอัปเดตราคาทองคำแล้วนะครับ ต่อมาแล้วถ้าเกิดว่าผมจะโชว์ข้อมูลราคาทองคำ ผมจะทำยังไงนะครับผมก็ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดู ง่ายๆนะครับผมขออนุญาต โชว์ปริ้นเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ copy ตรงนี้มานะครับคัดมานะครับแล้วก็ มาเพจที่นี่เลยนะครับ คือเราก็จะทำการปริ้นไปทีเดียวเลยนะครับ ถ้าปริ้นผมลองรันอีกทีนึง ผลก็ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราจะเพิ่มประโยคข้างบนไปนะครับว่าปริ้นอะไรนะครับเราจะปริ้นว่า ราคาทองคำประกาศของสมาคม ค้าทองคำนะครับ เรากดรันนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ เดี๋ยวผมจะเพิ่มประโยคอีกหน่อยนึงนะครับ ว่า ประจำวันที่นะครับก็ copy ตรงนี้ไป ก็เพจนะครับ แล้วก็กดรันนะครับ ทีนี้ของเราก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ว่า ราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ประจำวันที่เท่านี้นะครับ ต่อมา เราจะโชว์ในส่วนของ ทองคำแท่งนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า Copy อันนี้มานะครับ ก็เพจนะครับว่า ทองคำแท่ง 96.5% นะครับ ต่อมานะครับพิมพ์ว่า ขายออก นะครับขายออก ต่อมาเราจะขายออกเราจะดึงอะไรมานะครับเราก็มาดึงที่ ราคาตัวนี้นะครับ เราก็ไปดู ID ของมันว่า ID ของมันคืออะไรนะครับ ID ของมันคือตัวนี้นะครับ เราก็ต้องการ Copy ไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผม Copy ไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Copy บรรทัดนี้มานะครับ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนตรงนี้ เข้าไปแทนที่นะครับ เราจะบวกด้วย บาทนะครับ ก็กดรันนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า ราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ประจำวันที่ 9 นะครับ เวลา 0924 ทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออก เท่านี้นะครับทีนี้ผมจะ เป็น ราคารับซื้อกันบ้างนะครับ ก็ผมก็ Copy อันนี้ก่อนเลยครับ แล้วผมก็มาเพจที่นี่นะครับ เพจว่า รับซื้อนะครับ แล้วเราต้องไปหา ID ของราคารับซื้อมานะครับว่าเท่าไหร่ ก็เปิดที่หน้าเว็บนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ รับซื้อนะครับอันนี้คือราคารับซื้อเราก็จะเจอ ID นะครับ ก็ให้ทำการ Copy ID นี้ไปใช้งานนะครับ แล้วก็มาเพจแทนที่นะครับ แล้วก็กดเพจ ทีนี้ก็ลองรันดูนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ ข้อมูลของ การอัปเดตราคาทองคำจากเว็บไซต์ของ สมาคมค้าทองคำกันแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาผมก็จะ ให้แสดงไปทาง Line Notification กันบ้างนะครับ ผมก็ นี่ผมก็เพิ่มตรงนี้เลยนะครับว่า ให้เรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ line notify message นะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ลองกด run ดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเจอที่ line notify ของผมนะครับ ก็ จะมีประโยคแรกมาแล้วนะครับ ว่าราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ที่เหลือผมก็ copy ที่เหลือนี้นะครับ คลิกขวานะครับ copy แล้วก็ให้เปลี่ยนจาก print นะครับ ก็เราจะส่งไปทาง Line นะครับ แล้วก็ copy แล้วก็เพจทับที่นี่ไปเลยนะครับ บรรทัดต่อมาก็เช่นกันนะครับ แล้วเราก็เพจนะครับ แล้วเราก็กดรัน อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ผมขอลบ ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมขอ รันเลยนะครับ ในส่วนของโปรแกรมก็จะรันข้อมูลนะครับ จะมีรายละเอียดมานะครับ ตามที่เราพิมพ์เมื่อกี้ แล้วก็ในส่วนของ Line Notify ก็จะ อัปเดตข้อมูลมานะครับ ว่าราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่นะครับ ทองคำแท่ง 9.5% นะครับ ราคาขายออก 25,000 นะครับ 950 แล้วก็ราคารับซื้อ 25,750 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ กับการใช้โปรแกรม Python ดึงข้อมูลจากเว็บ เพื่อนๆ สามารถนำวิธีการนี้เนี่ย ไปประยุกต์ใช้งานในกับการดึงข้อมูล ต่างๆ จากหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดทำคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ